นิ่วในทางเดินปัสสาวะ เรื่องบัดนิ่วที่เฮาควรใส่ใจ พูดถึงเรื่องนิ่วในทางเดินปัสสาวะนะครับ ก็คือจริงๆก็คือก้อนหินนี่แหละครับ ซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ควรมาอยู่ในร่างกายเรา กลไกการเกิดนิ่วเนี่ยเกิดได้จากความผิดปกติของสมดุลกรดเบสในร่างกายเรานะครับ หรือเป็นความผิดปกติของสารประกอบต่างๆ ในร่างกายทำให้ก่อเกิดเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะขึ้นนะครับ อาการของนิ่วนะครับมีได้หลากหลาย เริ่มตั้งแต่ไม่มีอาการอะไรเลย ผู้ป่วยบางคนก็มีอาการปวด มีอาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะซ้ำๆบ่อยๆนะครับ มีปัสสาวะเป็นเลือด หรือหนักจนถึงกระทั่งสูญเสียการทำงานของไตได้เลยนะครับ ในโรงพยาบาลเชียงใหม่รามเองเนี่ยก็มีการรักษาหลักๆอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ ข้อ 1 คือการรักษาโดยวิธีไม่ผ่าตัด ก็แบ่งเป็นการรักษาด้วยยา ซึ่งการรักษาด้วยยาเนี่ยเหมาะสำหรับนิ่วในบางชนิดแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่ทุกชนิดนะครับและ 2 การรักษาโดยวิธีผ่าตัด โดยวิธีใช้การ shock wave นะครับหรือใช้คลื่นกระแทก จะทำให้นิ่วแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆ แล้วก็หลุดออกมาเอง ซึ่งเป็นวิธีการรักษาที่ปลอดภัยนะครับ ส่วนข้อ 2 เป็นการรักษาโดยวิธีการผ่าตัด ซึ่งที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามเองก็มีเทคโนโลยีในการรักษานิ่วในทางเดินปัสสาวะครบถ้วนทุกรูปแบบพร้อมให้การรักษาผู้ป่วยทุกท่านครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ